ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับในสัปดาห์หน้านี้คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 11 มกราคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม ก็คงต้องบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ให้ชัดๆแบบนี้ว่า ในสัปดาห์หน้านั้นนะครับในสัปดาห์หน้านั้นเนี่ย เป็นสัปดาห์แห่งการแก้ปัญหาต่างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์ ก็จะไม่แก้ปัญหาได้ยังไงล่ะครับ ดาวไปอยู่ในภพอริถึง4ดวง แล้วล้วนแล้วแต่เป็นดาวหลักๆทั้งสิ้น ล้วนแล้วแต่เป็นดาวหลักๆทั้งสิ้น จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่จะเป็นสัปดาห์แห่งการแก้ปัญหา แก้ปัญหาที่1นะครับในเรื่องของงานที่จะต้องบอกว่ามันต้องใช้ทั้ง แรงกายแรงใจนะครับ แล้วก็สติปัญญาทุ่มเทไปให้กับมันเยอะๆวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัส เป็น 3-4 วันที่จุกจิกและปวดหัววุ่นวายมากกับเรื่องของงาน คุณคงจะต้องใช้ความอดทนมากๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ นอกจากใช้ความอดทนมากแล้วนั้นนะครับ จะต้องใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาด้วย บอกเลยว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสเป็น4วันที่ค่อนข้างจะยุ่งสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ พอขยับมาถึงวันศุกร์และวันเสาร์เริ่มที่จะค่อยๆขยับดีขึ้น แฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้น แต่ภาพรวมๆก็เป็นสัปดาห์แห่งการแก้ปัญหาอยู่ดีแหละครับมันไม่ใช่เรื่องอื่น เป็นสัปดาห์แห่งการแก้ปัญหาเป็นสัปดาห์ที่คุณนั้นจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ย้ำว่าแรงสติปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆมีเกณฑ์ทะเลาะกับผู้ร่วมงานสุขภาพร่างกายก็จะไม่ค่อยดีด้วยในสัปดาห์หน้านี้นี่คือสิ่งที่จะต้องติงนะครับให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เอาไว้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นชาวสิงห์ดูเหมือนกับว่าสัปดาห์หน้านี้จะมีความรู้สึกนึกๆหรือคิดถึงคนรัก แปลความหมายได้ว่าคนรักของคุณอาจจะต้องเดินทางหรือไม่คือเขาอยู่ต่างประเทศทางไกลหรือต่างจังหวัดที่จะไม่ค่อยได้เจอกับคุณ นี่คือนัยยะสำคัญของชาวสิงห์ที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้ว ส่วนชาวสิงห์ที่ยังโสดนะครับคุณมีโอกาสจะได้รู้จักใครใหม่ๆที่อาจจะมาชอบพอกันหรือถูกอัธยาศัยหรือถูกไมตรีต่อกันและจะมาเจอกันจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก สรุปความตรงนี้นะครับทั้งในเรื่องการงานความรักแล้วก็เรื่องการเงินต้องบอกว่าสัปดาห์หน้าในเรื่องการเงินชาวลัคนาราศีสิงห์มีรายจ่ายยิบยับยิบยับตลอดทั้งสัปดาห์เป็นสัปดาห์แห่งการใช้จ่ายจริงๆในสัปดาห์หน้านี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีก็คือเรื่องของเรื่องดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวพุธและดาวอาทิตย์ต่างก็โคจรไปอยู่ในเรือนอริทั้งสิ้นแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีสิงห์ไปอยู่ในเรือนอริแล้วก็ดันเสือกไปสัมพันธ์กับดาวอีก3ดวงซึ่งไปอยู่ในเรือนอริทั้งหมดเป็น4ดวงไม่แปลกหรอกครับที่จะต้องแก้ปัญหาแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าดวงในภาพรวมๆของชาวสิงห์นั้นยังดีอยู่และชาวสิงห์ก็ยังเสน่ห์แรงอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าทั้งดาวศุกร์ดาวมฤตยูดาวเกตและดาวอังคารต่างตีโกนถึงลัคนานั่นเองโชคดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master หมิง 6666
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล
สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ผ่านสายตาท่านผู้ชม 80,000 ถึง 100,000 วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master หมิง 6666